มหัศจรรย์กรรมฐาน แก้เคราะห์ก่อบุญหนุนชีวิตตอน จิตออกไปจากอารมณ์กรรมฐานให้กำหนดฟุ้งซ่านหนอ โดยหลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม จิตมี หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ดวง มันจึงมีโอกาสรับอารมณ์ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด กระแสอารมณ์ อารมณ์หนึ่งก็พองหนอ อารมณ์หนึ่งก็ยุบหนอ อารมณ์หนึ่งอยู่หลังบ้าน อารมณ์หนึ่งก็คิดเสียใจ อารมณ์หนึ่งก็คิดดีใจ ได้เงินได้ทอง มันหลายอารมณ์มารวมกันขณะกำหนด เลยก็เกิดความฟุ้งซ่าน นี่เป็นนิวรณกรรม ที่กั้นจิตไม่ให้ขึ้นสู่ความดีอย่างหนึ่ง เมื่อเกิดฟุ้งซ่านแล้ว การกำหนดก็ไม่ได้ดีด้วย แต่วิธีปฏิบัตินั้นให้เอาปัจจุบันจิตฟุ้งซ่านก็กำหนด ฟุ้งซ่านหนอ ฟุ้งซ่านหนอ เวลากำหนดจิตฟุ้งซ่าน เอาจิตปักเอาไว้ที่ลิ้นปี่ หายใจให้ยาวๆ จากจมูกถึงสะดือ เดี๋ยวจิตจะมีความรู้สึก สมาธิเกิดปัญญา ก็บอกว่าที่คิดนั้นไม่เกิดประโยชน์ จิตมันก็จะกลับมาสู่แหล่งได้ไว